พ่ออ๋อ พ่ออ๋อ
ป้าโอทำอะไร
ทำงาน
ป้าโอทำงานแล้วลุงทำอะไร
ดูหนู
ดูหนู แล้วหนูมาทำอะไรหนูจะทำอะไร
นั่ง
นั่ง นั่งทำอะไรคะ
นั่งดูดู
นั่งดูลุง ลุงทำอะไรอยู่
แกะดำ
แกะส้มแกะส้มให้ใคร
ไอ้หนู
ให้หนู หนูชอบกินส้มไหม หนูชอบกินส้ม
ต้มต้มต้ม
อืม
ต้มต้มต้มอ่ะต้ม ต้องกินต้ม
ใครชอบกินส้ม
หนู
หนู ให้ลุงกินได้ไหม
มันจะ
ไม่ได้อันนี้ส้มใคร
ต้มหนู
แล้วใครแกะ แล้วใครแกะลุงแกะฉะนั้นใครกิน
แกะ
ฮะลุงแกะแล้วใครกิน
เดี๋ยวนี้
เจนิส อ่า
เดี๋ยวนี้จ้า
เจนิส อ่าทำไงก่อน มันมีเม็ดนะต้องเอาเม็ดออกเองนะอ่า ห้ามคืนเม็ดนะไหนเม็ดอยู่ตรงไหน อ่าเอาเม็ดทิ้งก่อน โอเค เอาไง พูดว่ายังไง
คุณ
ขอบคุณค่ะขออีกค่ะ
คอยค่ะ
อ่า อ่าคลายออกมา อ่าคลายออกมา โอเค อ่ะ
เอาอีกค่ะ
เอาอีกค่ะ กินได้ไหม กินไม่ได้ อันนี้ใครกินได้ อันนี้ลุงกินได้ไหมลุงกินได้เจนนี่กินได้ไหมกินไม่ได้ อ่าทำให้คืนคลายออก แกะเปลือกออก เอาอีกไหม เอาอีก กินได้ คายออกก่อน ชิ้นใหญ่ไปคายออกก่อน อืม
ไก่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 
ได้ ได้ได้ได้เอาอีกไหม อ่ะ ทำไง ขอบคุณค่ะ กินแล้วนอนนะวันนี้ ต้องหยิบเอาเองด้วยไงล่ะ แซ่บบอก ไม่ใช่ไหนพูดดิแซ่บบอก
ไม่ใช่บอก
ไม่แซ่บบอก ชิ้นสุดท้าย โบบี ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ไปล้างมือ
แล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วทำอะไรต่อมาล้างมือ อาเจนิสมาล้างมือเลย อ่าล้างมือถึงไหม อ่าถึง ล้างมือดีๆ อ่าล้างปาก ล้างปากเช็ดปากก่อน อ่ามาเช็ดมือ มาเช็ดมือก่อน